แต้ว ณฐพรไลฟ์แจ้งใกล้ชิดดีเจมะตูมติดโควิด เผยอยู่ในกลุ่มเสี่ยงสูง หลังจากที่นายเตชินหรือมะตูมพลอยเพชรครับดีเจและดาราหนุ่มชื่อดังได้โพสต์คลิปผ่านอินสตาแกรมส่วนตัว @dj มะตูมแจ้งว่าตนเองนั้นติดโควิด-19 ตามที่เสนอข่าวไปแล้วนั้น ล่าสุดก็เมื่อเวลาประมาณ 20:15 น.ของวันที่ 20 มกราคม แต้ว ณฐพร เตมีรักษ์นั้นกับนางเอกชื่อดังซึ่งเธอนั้นก็ได้เพิ่งเจอกับดีเจมะตูมที่ได้ออกมาแจ้งว่าตนเองนั้นติดโควิดได้ไลฟ์ผ่านอินสตาแกรมส่วนตัวครับว่า สวัสดีค่ะแต้วจะเริ่มต้นกักตัวหลายคนอาจจะได้ข่าวจากมะตูมแล้วว่ามีผลเป็นบวกจะมาอธิบายให้ฟังเพื่อให้คนที่เจอแต้วเมื่อวานได้ระวังตัวเมื่อวานแต้วไปเจอกับดีเจมะตูมไปไลฟ์แบรนด์ MCM ได้มีการถอดแมสอยู่ในห้องด้วยกันทานข้าวด้วยกัน ยังพูดเล่นกันอยู่ว่าในวงการใครจะติดเป็นคนแรก ระหว่างไลฟ์ก็ทำกิจกรรมอย่างที่เห็นกันหลังจากออกจากห้องแต่งตัวก็ใส่แมสตามปกติ หลังจากนั้นแต้วก็ได้ไปประชุมอีกงานหนึ่ง เราก็กลับบ้าน พอแต้วกลับบ้านมะตูมก็โทรมาบอกว่าเขาค่อนข้างกังวลใจว่าเพื่อนติดโควิด มีการใกล้ชิดกันเมื่อวันที่ 9 มกราคม มะตูมตรวจเมื่อคืนวันที่ 19 มกราคม ผลก็น่าจะออกมาประมาณวันนี้ แต้วก็ไม่ได้นิ่งนอนใจ ปกติจะนอนกับคุณแม่แต่เมื่อคืนก็แยกห้องนอนกันคนละห้องเช้าวันนี้ประมาณ 10 โมงแต้วก็ได้ไปตรวจที่โรงพยาบาลรามคำแหง ผลก็น่าจะออกมาประมาณ 5-6 ชั่วโมง ผลเป็นลบ จึงปรึกษาคุณหมอคุณหมอก็บอกว่าอาจจะติดก็ได้ เพราะเชื้อจะมีการฟักตัว 4-5 วัน พอผลแต้วเป็นลบก็บอกมะตูม พอมาทราบว่ามะตูมเป็นบวกพรุ่งนี้มีถ่ายละครจึงบอกทางกองขอกักตัว 14 วัน แล้วก็ต้องไปตรวจอีก 5 วันข้างหน้า ตอนนี้แยกกันอยู่กับทุกคนในบ้านปรึกษากับคุณหมอแยกใช้ห้องน้ำ ฝากเป็นกำลังใจให้หนูและมะตูมสำหรับทุกคนที่แต้วไปพบปะมาไม่มีใครที่เสี่ยงหรือผลกระทบแต้วไปประชุมและคุณเป็นผู้เสี่ยงต่ำทุกคนก็จะไปทำหน้าที่ในการดูแลตัวเองสังเกตตัวเอง 14 วัน แต้วเป็นผู้เสี่ยงสูงคาดว่าจะไม่ติด ขอให้ทุกคนดูแลสุขภาพด้วย เราไม่รู้ว่าจะมาตอนไหน ขอบคุณค่ะ นางเอกคนดังนะครับกล่าวในไลฟ์สด ก็ขอเป็นกำลังใจให้กับทุกคนแล้วกันเลยนะครับ อีกหนึ่งช่องทางข่าวบันเทิงครับที่คุณจะสามารถติดตามและอัปเดตข่าวสารไปพร้อมๆกันได้เลยนะครับอย่าลืมกดติดตามชม super star dara แล้วก็อย่าลืมเข้ามาติชมหรือคอมเมนต์มาร่วมแชร์ร่วมแสดงความคิดเห็นกันได้เลยครับ ที่สำคัญนะครับต้องขอกราบขอบพระคุณทุกท่านมากๆด้วยครับ ที่เสียสละเวลาในการติดตามรับชมรับฟังกันด้วยนะครับ